ครับ40 บาท
เยอะอยู่
ร้อนๆเลย อันนี้หนูเอา40อันนี้20เนาะ
ได้
ค่ะ นะคะ อันนี้น้ำจิ้มของอะไรนะคะ
ของ
พริกโกศลค่ะ
นี่ครับ
อืม อันนี้กินกับอันนี้เหรอคะ
อันนี้กินกับ
ปอเปี๊ยะ
ใช่
อันนี้กินกับกุยช่ายปอเปี๊ยะ
อ๋อ อีกอันหนึ่ง นี่กุยช่ายทอด ออกสวน
น้ำจิ้มผมใช้ยี่ห้อนี้เลยนี่
น้ำจิ้ม อ๋อ โกศล ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
เปิดร้าน9 โมงก็แล้วแต่มันหมดนะครับ มันก็บ่าย 2บ่าย 3ถ้าหมดเร็วก็ประมาณบ่ายโมงใช่ไหมครับ
ค่ะขายทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันครับ
ทุกวัน อืม
เจ๊ก็ ร้อนๆเลย ปอเปี๊ยะ พอดีคนนั้นก็ซื้อไป
พี่เขาหิวพอดี ไส้กุยช่าย ที่อื่นจะไม่มีขายเท่าไหร่เนาะหรือว่า
เขาจะไม่ค่อยมีปั้นแล้วค่ะมันจะเป็นแผ่นสำเร็จแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนี้คือแป้งที่ทำเองใช่ไหม
ทำเองใช่ค่ะนวดเอง
อื ม ปั้นเป็นถ้วยๆอืม
เนี่ยปอเปี๊ยะนะ ลืม ต้องเอาอีกอันนึงดิ
อ๋อ บรรยากาศในซอย
ร้อนๆเลยนะ
ร้อนๆเลยแต่ได้ร้อนจริงๆ
ครับผม ไอ้ผมใส่รวมไปหรือแยกไปครับ
แยกนะได้ไหมคะค่ะ
ได้ครับ น้ำจิ้มหมดแล้วนะปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ 3 ชิ้น 20
ครับ ได้แล้วจ้ะ
ได้แล้ว ออกมา นี่นะคะ ก็เจอ อันนี้ถั่ว ขายยังไงเอ่ย
ขาย 20 เลย
ขาย 20 บาท นี่จ้ะ ทางเข้า นี่นะคะ ทางเข้าค่ะ หน้าร้าน